ใจเย็นๆค่ะ พอแล้วนะคะ เข้าใจแล้วค่ะว่าอยากเลือกตั้งนะคะ เข้าใจแล้วค่ะ ยี่สิบสี่ มีนาคมได้เลือกตั้งนะคะ ฟังความพร้อมที่หนักแน่นมา สามสิบ ความพร้อม สามสิบ คน แต่มีอยู่คนหนึ่ง มีคนเดียว ประกาศความพร้อมไปแล้วหลายครั้ง ในหลายเวที ในหลายจังหวัด ในหลายโอกาส แต่เขาคนนี้ยังไม่เคยประกาศความพร้อมในสมรภูมิสำคัญอย่างกรุงเทพมหานคร วันนี้ทุกท่านจะได้ฟังความพร้อมจากเขาค่ะ ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง การเลือกตั้งทั่วไป กรุงเทพมหานครพรรคประชากรไทย คะแนนเป็นอันดับหนึ่งได้ ยี่สิบเก้า ที่นั่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก การเลือกตั้งทั่วไป ในกรุงเทพมหานครพรรคประชากรไทย อันดับที่หนึ่ง ได้ ยี่สิบสี่ ที่นั่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า การเลือกตั้งทั่วไปกรุงเทพมหานครพรรคประชากรไทย มาเป็นอันดับที่หนึ่งร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์ ได้ สิบหก ที่นั่งเท่ากัน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด การเลือกตั้งทั่วไป กรุงเทพมหานครพรรคประชากรไทยอันดับที่หนึ่ง ยี่สิบ ที่นั่ง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง พรรคพลังธรรม ได้ที่หนึ่งในการเลือกตั้งทั่วไปกรุงเทพมหานคร สามสิบสอง ที่นั่ง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครั้งที่สอง พรรคพลังธรรมได้ที่นั่งอันดับหนึ่ง ในการเลือกตั้งทั่วไป กรุงเทพมหานคร ยี่สิบสาม ที่นั่ง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด การเลือกตั้งทั่วไปกรุงเทพมหานคร พลังธรรม ได้ที่นั่งอันดับหนึ่ง สิบหก ที่นั่ง ทิ้งห่างประชากรไทย อันดับที่สอง สิบสอง ที่นั่งเพียงแค่สี่ที่นั่ง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า การเลือกตั้งทั่วไปกรุงเทพมหานครประชาธิปัตย์ ได้ที่นั่งอันดับหนึ่ง ยี่สิบเก้า ที่นั่ง สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด พรรคไทยรักไทย ได้ที่นั่งอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งทั่วไปกรุงเทพมหานคร สามสิบสอง ที่นั่ง ทุกท่านครับ ชาวกรุงเทพมหานคร พร้อมให้โอกาสพรรคการเมือง ประวัติศาสตร์การเลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่าไม่มีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ผูกขาดพื้นที่กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครพร้อมเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะเลือก พร้อมที่จะให้โอกาสตัวเลือกใหม่ๆ ที่แสดงตัวให้เห็นว่าเป็นความหวังของกรุงเทพมหานครได้ นั่นก็คือเหตุผลที่พวกเรามาวันนี้ เปิดตัวผู้สมัครสสในนามของพรรคอนาคตใหม่ทั้ง สามสิบ เขตในกรุงเทพมหานคร วันนี้มายืนอยู่ที่นี่กรุงเทพมหานคร ก็ต้องบอกว่าไม่มีที่ไหนในประเทศไทยที่จะพูดถึงความเหลื่อมล้ำในสังคม ได้ดีเท่ากับกรุงเทพมหานคร ทุกท่านครับ ผมใช้เวลาหลายวันที่ผ่านมา เข้าไปเยี่ยมเยือนชุมชนในหลายๆชุมชนในกรุงเทพมหานคร ผมไปที่ลาดกระบัง แล้ววันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องของชุมชนลาดกระบังที่ผมไปมา ทุกท่านครับ ชุมชนลาดกระบังเนี่ยนะครับ เป็นชุมชนที่ต้องเผชิญกับภาวะน้ำท่วม มาหลายสิบปี แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แล้วไม่ใช่ท่วมรถนะครับ ลาดกระบังนี่ท่วมขังในหลายชุมชน ท่วมขังเป็นเดือน บางชุมชนปีละสองเดือน คลองลาดกระบังคือคลองที่ไปสิ้นสุดที่ประตูน้ำ มีประตูกั้นน้ำเชื่อมคลองลาดกระบังกับคลองพระโขนงไหลลงเจ้าพระยา เมื่อฝนตกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประตูน้ำปิด เหตุผลง่ายๆก็คือเราไม่ต้องการให้น้ำท่วมกรุงเทพชั้นใน และคนลาดกระบังแต่ไหนแต่ไหนแต่ไหนแต่ไรมา ก็เป็นคนที่รับน้ำท่วมให้กับกรุงเทพชั้นใน ทุกท่านครับ ประเทศไทยกรุงเทพมหานครเราใจดีกับพี่น้องประชาชนเยอะมาก งบการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่ผ่านมาปีละหลายสิบล้าน ใช้ไปกับการแจกกระสอบทราย และแจกไม้กระดาน กรุงเทพมหานครและประเทศไทยไม่เคยใส่ใจปัญหาที่ต้นตอ คนที่เกิดมาในชุมชนเหล่านั้น พบสภาพที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันมาอย่างช้านาน เป็นสิบสิบปีและไม่เกิดการแก้ไข ชุมชนลาดกระบังเป็นเพียงตัวอย่างเดียว ถ้าเราไปดูชุมชน แออัดที่คลองเตย เราก็จะเจอสภาวะที่เหมือนกัน ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไปดูชุมชน หลังรางรถไฟ เพชรบุรีซอยห้าซอยเจ็ด เราก็จะเจอเหตุการณ์เดียวกัน หลายสิบปีที่ผ่านมา ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วพี่น้องของคนเหล่านี้ที่อยู่ในชุมชนต่างๆเหล่านี้นี่เอง ที่เป็นคนทำงานผลักดันเลี้ยงกรุงเทพและก่อสร้างกรุงเทพ คนพวกนี้ลูกหลานของเขา ขับวินมอเตอร์ไซค์ คนพวกนี้ลูกหลานของเขาทำงานในเซเว่นอีเลฟเว่น คนพวกนี้ลูกหลานของเขาทำงานในเทสโก้โลตัส คนรุ่น คนลูกหลานของคนเหล่านี้ ทำงานอยู่ในท่าเรือ ทำงานในไซต์ก่อสร้าง ทำงานเป็นพ่อค้าแม่ขาย อยู่ในกรุงเทพคนเหล่านี้นี่เองที่เป็นคนเลี้ยงกรุงเทพมหานคร แล้วชีวิตของคนแบบนี้ ก็คือชีวิตของเอกฤทธิ์ เจียกขจร ผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่เขตลาดกระบัง ทุกท่านครับ ลูกหลานของคนจนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร โชคดีมีน้อยนักที่จะเรียนจบ ปริญญาตรี ส่วนใหญ่ จบม หก ไม่ติดยาเสพติดได้ก็เก่งแล้ว นะฮะ หลายคน จบเพียงปวช ปวส และนั่นก็คือชีวิตของ ณัฐชา บุญชัยอินสวัสดิ์ ผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่เขตบางขุนเทียนอายุ ยี่สิบแปด ปี แม่ของณัฐชาไปทำงานที่ดูไบตั้งแต่อายุ ยี่สิบแปด ณัฐชาเรียนจบปวส กู้เงินกยศมาเรียน ปัจจุบันยังใช้หนี้กยศไม่หมด ความฝันของณัฐชา คืออยากสร้าง ชีวิตที่ดีชีวิตที่มีความมั่งคั่งเพื่อพาแม่กลับบ้าน แม่ไม่ต้องไปทำงานเย็บผ้าอยู่ดูไบ ณัฐชาจบปวส ช่างกลไฟฟ้า หลังจากจบมาทำงานในเป็นลูกจ้างเขาหลายปี จนเข้าวัยยี่สิบกลางๆ ตั้งบริษัท รับเหมางานไฟฟ้าด้วยตัวเองปัจจุบันบริษัทของณัฐชามียอดขายปีละสามสิบล้าน คนที่มีความฝันง่ายๆอยากจะเอาแม่กลับบ้าน อยากจะสร้างสังคมที่ดีกว่านี้เพื่อที่แม่จะได้ไม่เดินทางไปดูไบ แม่ที่เลี้ยงเข้ามาตัวด้วยตัวเอง ด้วยตัวคนเดียว นี่คือณัฐชา แต่ทุกท่านครับคนกรุงเทพไม่ได้มีแต่คนที่รายได้ต่ำ คนกรุงเทพ ยังมีกลุ่มคนที่มีรายได้ปานกลางเยอะแยะไปหมดแล้วคนที่มีรายได้ปานกลาง ก็ไม่ได้หมายความว่า จะมีชีวิตที่ดีกว่าคนทั่วไปนักเพราะเขาต่างก็ต้องต้องกระเสือกกระสน ในแบบอย่างของตัวเขาเอง ยังต้องทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเพื่อส่งลูกเข้าเรียนดีๆยังต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อผ่อนบ้านอยากจะมีละบ้านสักหลังหนึ่งในกรุงเทพที่ราคา บ้านไม่แพ้หัวเมืองใหญ่ๆทั่วโลก แต่ราคาค่าแรงขั้นต่ำ ยังต่ำกว่าหัวเมืองใหญ่ๆทั่วโลกห้าเท่าสิบเท่า บางคน นะครับ พยายามส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆเพื่อที่ ลูกจะได้มีชีวิต ที่ดีกว่ารุ่นตัวเอง และนั่นก็คือชีวิตของ นพมาศการุณ ผู้สมัครสสอนาคตใหม่ ป้อมปราบศัตรูพ่ายสัมพันธวงศ์และดุสิต นพมาศการุณเกิดในสังคม คนชั้นกลาง คุณแม่เป็นคนเดือนตุลา พยายามกระเสือกกระสน ส่งลูกเรียนโรงเรียนที่ดีเข้ามหาลัยที่ดี เมื่อนพมาศเรียนจบในต่างประเทศ ก็เปิดร้านอาหารไทยในต่างประเทศด้วยตัวเอง แล้วกลับมา เปิดโฮสเทลเล็กๆโดยใช้บ้านของตัวเองเป็นสถานที่ทำ นั่นก็คือความหลากหลายที่มีอยู่ในพรรคอนาคตใหม่ ถ้าทุกท่านอยากรู้ว่าชาวอนาคตใหม่หน้าตาเป็นอย่างไร ถ้าคุณอยากรู้ว่าชาวอนาคตใหม่จะต่อสู้เพื่อใคร ดูหน้าเอกฤทธิ์ ดูหน้าณัฐชา ดูหน้านพมาศไว้ นี่คือหน้าตาของอนาคตใหม่นี่คือคนที่เราจะต่อสู้เพื่อ คนอย่างนี้ ถ้าทุกท่านอยากรู้ว่าหน้าตาของพวกเราเป็นยังไงผมอยากให้ดูหน้าของสมเกียรติถนอมสินผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่ที่บางนาตราด คุณพ่อคุณแม่ เป็นคนงานในไซต์งานก่อสร้าง ปัจจุบันผลักดันตัวเองจนเรียนจบปริญญาตรีวิศวะคอมพิวเตอร์ ถ้าคุณอยากรู้ว่าคนของพรรคอนาคตใหม่หน้าตาเป็นยังไง ดูหน้าคุณณัฐนนท์ จิตสง่า คุณแม่เป็นบรรณารักษ์ห้องสมุด ปัจจุบัน ผลักดันตัวเอง เรียนปริญญาเอกด้านปัญญาประดิษฐ์ โดยที่พ่อเสียตั้งแต่เด็กคุณแม่เลี้ยงมาคนเดียว คนเหล่านี้คือหน้าตาของอนาคตใหม่ และนี่คือเหตุผลที่พวกคุณควรจะเลือกเขาเข้าไปเป็นตัวแทนของพวกคุณในสภา ไม่ใช่เพราะเขารวยเท่าผม แต่เพราะเขาจนเท่าพวกคุณ ไม่ใช่เพราะเขา คิดเหมือนผม แต่เพราะเขาคิดเหมือนพวกคุณ คนเหล่านี้ต่างหากที่รู้ว่าความเจ็บปวดความยากแค้นของประชาชน รออีกหนึ่งวันก็ไม่ได้ เมื่อเทียบกับ ประเทศไทย ที่คนมีรายได้น้อยไม่เคยเห็นการเปลี่ยนแปลงมาตลอดชีวิตเขา คนเหล่านี้คือคนที่เข้าใจ ว่าความเจ็บปวด ของพี่น้องประชาชนความยากลำบากความแร้นแค้นนี่มันสาหัสสากรรจ์เท่าไหน นี่คือคนธรรมดาที่มารวมกัน เพื่อที่จะสร้างพรรค ที่ยืนหยัดด้วยอุดมการณ์ ที่ไม่ยืนหยัดเพื่อผลประโยชน์ ที่ไม่ยืนหยัด ด้วย นายทุนคนไหน แต่จะสร้างพรรคการเมืองที่พวกเราทุกคนร่วมเป็นเจ้าของ วันนี้พรรคอนาคตใหม่ สามสิบ เขต ในกรุงเทพ เราพร้อมส่งทั้ง สามสิบ เขต สามร้อยห้าสิบ เขตทั่วประเทศเราพร้อมส่งทั้ง สามร้อยห้าสิบ ทั่วประเทศ เพื่อแสดงให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าพวกเราไม่ได้มาเล่นๆ พวกเราเอาจริง ส่ง สามร้อยห้าสิบ เขตเพื่อที่จะประกาศศักดาว่า เราไม่ได้ต้องการเป็นพรรคขนาดเล็กเราไม่ได้ต้องการเป็นพรรคขนาดกลางแต่เรามีศักยภาพที่จะเป็นพรรคขนาดใหญ่ที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยที่แท้จริง ทุกท่านครับ บางพรรคการเมือง ภูมิใจมากว่าพรรคของพวกเขามีด็อกเตอร์เยอะที่สุด ในประเทศไทย อย่าโฮไปโหวต พรรคอนาคตใหม่ก็ภูมิใจผมก็ภูมิใจมาก พรรคเราก็มีบล็อกเตอร์นะครับอาจจะไม่ได้เยอะสู้เขา แต่ผมภูมิใจว่า ผู้สมัครสสของพรรคอนาคตใหม่เมื่อรวมกันแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สมัครสสในกรุงเทพมหานคร รวมกันแล้ว จนที่สุดแน่ๆ ไม่ต้องสงสัย สามสิบเขตในกรุงเทพ สามสิบ คนในกรุงเทพผู้สมัครพรรคอนาคตใหม่เมื่อเทียบกับพรรคใหญ่ทั้งหมดเราจนที่สุด ไม่ต้องสงสัย สามร้อยห้าสิบ เขตทั่วประเทศ สามร้อยห้าสิบ คนผู้สมัครพรรคอนาคตใหม่จนที่สุด นี่คือเหตุผล ว่าทำไมพวกคุณถึงควรจะเลือกพรรคอนาคตใหม่เพราะพวกเรา คือกลุ่มคนที่เข้าใจปัญหาคือกลุ่มคนที่รู้ พวกเราคือกรรมกร ผมมั่นใจมากและผมภูมิใจมากว่าเลือกตั้งครั้งนี้จะมีกรรมกรเข้าไปอยู่ในสภา ไม่มีพรรคไหนแน่ๆที่มีคนขับแท็กซี่เป็นผู้สมัครผู้แทนราษฎรนอกจากพรรคอนาคตใหม่ ผมภูมิใจที่มีคนขับแท็กซี่มาเป็นผู้สมัครสสของพรรคอนาคตใหม่ เรามีศิลปิน ดารานักร้องเรามีกลุ่มคนชาติพันธุ์เรามีครูเรามีคนพิการเรามีคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่หลอมรวมอยู่ในพรรคนี้แล้วทุกคนหลอมรวมด้วยกัน เพราะจิตวิญญาณที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เพราะเงินไม่ใช่ผลประโยชน์ ไม่ใช่พวกพ้อง และนี่คือสิ่งที่เราภูมิใจว่าแปดเดือนที่ผ่านมาเราสร้างพรรคแบบนี้ขึ้นมาได้ ทุกท่านครับ เราสร้างพรรคแบบนี้ขึ้นมา ไม่ได้ต้องการส่งคนเหล่านี้ สามสิบคนที่ยืนอยู่ข้างหลังผม เข้าสภา แน่นอนส่งคนเหล่านี้เข้าสภาเป็นเรื่องที่ทรงเกียรติและเราต้องยินดีกับพวกเขาทุกคนหากพวกเขาได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้ไปทำงานในสภา เป็นผู้แทนราษฎรคืออาชีพที่ทรงเกียรติ แต่เป้าหมายของเรายิ่งใหญ่กว่านั้น ไม่ได้ต้องการส่งใครไปเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ต้องการส่งธนาธรไปเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เป้าหมายของพรรคอนาคตใหม่คือการเปลี่ยนแปลงประเทศ เราไม่เอาการเมืองแบบเดิมที่กลุ่มก้อนก๊วนการเมือง เอาเงินซื้อเสียงเอาเงินซื้อสอสอเอาเงินซื้อหัวคะแนนเอาเงินซื้อกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้ได้สอสอสิบที่นั่งยี่สิบที่นั่งสอสอสิบที่นั่งเอาไปต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีหนึ่งกระทรวง เราไม่เอาการเมืองแบบนี้ ไม่ใช่อนาคตใหม่ แต่เราต้องการที่นั่งในสภา เราต้องการเสียงสนับสนุนจากประชาชนเพื่อไปทำความฝันของเราให้เป็นจริงและนี่คือความหมายของพรรคการเมืองคือพรรค ที่มีอุดมการณ์ชัดเจนและบอกอุดมการณ์ของเราให้กับประชาชนรับทราบว่าเราตั้งพรรคมาอยากจะทำอะไรและในกรณีของเราเราอยากสร้างสังคม ที่คนไทยทุกคนเท่ากัน เราอยากสร้างประเทศไทยที่เท่าทันกับโลก ถ้าทุกท่านเห็นด้วยกับเราถ้าทุกท่านมีความฝันเหมือนกับผมเหมือนกับพวกเราสามสิบคนที่ยืนอยู่ข้างหลังผม มาสร้างพรรคนี้ร่วมกัน มาเปลี่ยนแปลงประเทศร่วมกัน ไม่เอาการเมืองที่มีสสเพื่อไปต่อรองเก้าอี้ที่นั่งรัฐมนตรี ไม่เอาการเมืองแบบนั้นแต่มีสส ผลักดันพรรคให้เข้าไปอยู่ในฝ่ายบริหารเพื่อนำการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงให้สู่ประเทศไทย ทุกท่านครับ วันนี้ผมฝากสสทั้งสามสิบท่านผู้สมัครสสทั้งสามสิบท่านของกรุงเทพมหานคร ไว้ในมือพวกท่าน เลือกพวกเขา เข้าไปเป็นตัวแทนพวกท่านเพื่อผลักดันความฝันของพวกท่านให้เป็นจริง พรรคเราขออาสาเป็นกองหน้าประชาธิปไตยที่มีเจ้านายคือประชาชนขอบคุณครับ